I'm at the beach. I'm at the beach today. This is the view around me. Got my steak and mushroom pie. แถวนี้เขาก็ล็อกดาวน์หมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ก็เลยออกมาเดินเล่น Hi. ฮัลโหล สนุกมากๆเลย ก็ออกมาเดินรอบๆเช้านะคะ เรานั่งกินพายตรงนี้ดีกว่านะคะ ดูพายที่ได้มา <laughs> น่ากินใช่ไหมล่ะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นั่งกินริมทะเล จะให้ดูชัดๆ ไหม คนไม่เห็นไม่ค่อย สวย อุ้ยนกบิน น่ะระวังนก <laughs> ก็มีคนออกมาเดินพักผ่อน ช่วงล็อกดาวน์ เบอร์ Seagulls ก็มีคนออกมาเดิน เยอะอยู่นะคะ คนมาเล่นเซิร์ฟ มีคน ที่สาธารณะและก็ทะเล ข้างหลัง นกเริ่มมาแล้วเพราะว่าเห็นพาย โอเคกินก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวโดนนกแย่ง กินแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอก คอมเมนต์มาได้ตามด้านล่างเลยนะจ๊ะ ผมลมแรงมาก ผมเข้าปากเข้าหน้าหมดแล้ว โอเค ลืมเอาขาที่ตั้งกล้องมาแหละทุกคนให้ดูว่าพายนี้อร่อยขนาดไหน นะ ของเข้าไปละ อร่อย ดูดิ เนื้อข้างใน แซ่บ <laughs> อร่อย จะให้ดูนะทุกคน เนื้อนี่อร่อยมาก ไม่มีที่ลืมเอาขาตั้งกล้องมาจ้า โอเคทุกคนแล้วว่าเรา ทานก่อนดีกว่า เพราะว่านกเริ่มมาแล้วจริงๆดู มาด้านหลังเลย นกมาเนี่ยสองตัวแล้ว เดี๋ยวกินก่อนดีกว่า อร่อยมากๆเลยหอม หอมแล้วก็รสชาติ อร่อยมาก หอมลง โอเค ลืมเอายางให้ผมมาด้วยแหละ มาต่อโอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย